สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเสนอเมนูอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่มีชื่อว่าหมูทอดทงคัตสึครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะเมนูนี้นะคะก็คงจะเป็นเมนูที่หลายคนชอบนะเด็กๆก็คงชอบนะคะเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะอันดับแรกนะคะคือหมูนะเนื้อหมูคือใช้ส่วนไหนก็ได้เป็นสะโพกอะไรก็ได้นะคะแต่เบคใช้หมูสันในนะ2ชิ้นอย่างนี้นะคะของเบคนั่งทำ2ที่นะแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะไข่นะไข่1ฟองนะคะแล้วก็แป้งเกล็ดขนมปังนะคะแล้วส่วนที่เราจะต้องมาผัดทำน้ำราดมานะคะก็จะมีหัวหอมใหญ่นะคะไข่แดงไข่1ฟองนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะมีซอสฝาเขียวน้ำมันหอยพริกไทยเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะส่วนเครื่องเคียงที่จะกินกับหมูนะคะก็จะเป็น กะหล่ำปีดิบนะคะหั่นฝอยแล้วก็ ต้นหอมนะคะหั่นซอยเล็กๆนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะมาทำหมูทอดนะก่อนจะทำหมูทอดนะคะเดี๋ยวเรามาหมักแล้วก็ชุบ แป้งนะคะอันดับแรกนะคะเราจะโรยเกลือลงไป1หยิบมือนะคะนิดนึงอย่างนี้นะคะ ให้ทั่วนะ นะคะแล้วก็คลุกให้ทั่วกันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยนะคะ นิดหน่อยก็พอนะคะเดี๋ยวเราคลุกให้มันทั่วกันแป๊บนึงก่อนค่ะ อันนี้เราคลุกเกลือกับพริกไทยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะแบบนี้นะทั้งสองด้านเลยให้ทั่วนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองชิ้นนะพอเราคลุกแป้งทอดกรอบเสร็จแล้วนะคะเราเอามาชุบแป้งชุบไข่นะคะ แบบนี้นะ ชุบไข่เสร็จแล้วมาชุบแป้งเกล็ดขนมปังอย่างนี้นะคะ นะ จานเล็กๆนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้มันหนาหน่อยนะคะเราก็มาชุบไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชุบให้ดูอีกทีหนึ่งถ้าต้องการให้ทอดมาหนาๆนะ ก็ชุบไข่อีกรอบหนึ่ง อย่างนี้นะแล้วก็มาชุบ เกล็ดขนมปังนะคะ ให้ทั่ว นะคะเดี๋ยวจะต้องทำแบบนี้ทั้งสองชิ้นนะคะพอได้เสร็จแล้วก็พักไว้ใส่จานไว้นะทำอย่างนี้ทั้งสองชิ้นนะเดี๋ยวไปทำอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทอดหมูนะคะเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เยอะหน่อยนะคะสำหรับการทอดนะตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะพอร้อนเสร็จเราก็ต้องลดไฟลงให้เบาหน่อยนะคะเพื่อว่าหมูเวลาทอดหมูจะได้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูชิ้นที่1ลงไป แบบนี้ ชิ้นที่2นะคะเดี๋ยวเรารอมันสุกแล้วค่อยกลับด้านนะอันนี้หมูทอดเบคก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเบคจะเอาขึ้นนะคะใส่จานนะ เมื่อกี้หมูทอดที่เราเสร็จแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้ก่อนนะเราจะมาทำน้ำราดกันนะคะตั้งเตานะคะก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยไม่ใช่น้ำมันเมื่อกี้ที่ทอดนะนิดนึง เดี๋ยวรอ พอใส่น้ำมันพอเริ่มร้อนใช่ไหมคะเราก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปผัดนะคะเดี๋ยวเราผัดให้มันสุกก่อนนะคะ อันนี้หัวหอมใหญ่เราก็ผัดจนมันสุกนะคะให้มันสุกหน่อยนะคะมันจะได้ออกรสหวานๆนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ สักครึ่งถ้วยก่อนนะ เราจะใส่น้ำมันหอยไป2ช้อนนะคะ น้ำมันจะหมด อันนี้นะ2ช้อนแล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะใส่ไปแค่ครึ่งช้อนนะระวังมันเค็มนะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลนะเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนนะคะอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเลย เดี๋ยวเรารอให้มันงวดนิดนึงนะคะให้น้ำมันงวดนะ อันนี้นะคะน้ำก็เริ่มงวดนะเมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วนะคะรสชาติโอเคนะก็คือไปออกเค็มนิดหน่อยนะคะอย่ามากนะแล้วก็มีหวานนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปนะ แล้วเราก็ทิ้งไว้นี้แล้วเราก็ปิดฝานะคะแป๊บหนึ่ง อันนี้น้ำราดก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ น้ำ อันนี้ลงไปนะ แบบนี้ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีฝอยนะคะลงไป แล้วก็หมูทอดที่หั่นแล้วนะคะเมื่อกี้เราทอดแล้ว หั่นเสร็จแล้วโรย อันนี้หมูด้งทงคัตสึก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ